สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพโทร02 381 7788 ยังคงอยู่กับพวกเรานะครับเรียนทูลิฟครับเรียนให้รู้อยู่ให้เป็นนะครับหลังจากที่ฟังอาจารย์พิเชษนั้นให้ความรู้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจในช่วงของการเรียนแล้วช่วงนี้เป็นช่วงลิฟทนะครับกับการอยู่ให้เป็นครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของผู้ซึ่งเผชิญกับชีวิตที่เป็นเรื่องของโรครายแต่เนื่องจากว่าเขาได้ต่อสู้มาด้วยวิธีการต่างๆนานาและบัดนี้ชีวิตเขามีคุณภาพขึ้นเพราะเขาเรียนให้รู้แล้วเขาอยู่ให้เป็นลองไปฟังดู ว่าการที่เขาเนี่ยเรียนรู้แล้วเข้ามาอยู่ให้เป็นนั้นเนี่ยชีวิตเขาดีขึ้นอย่างไรกลับไปติดตามนะครับจากประสบการณ์ตรงของผู้ที่เป็นโรคร้ายแต่ว่าทุกวันนี้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นครับตอนนั้นเรื่องสุขภาพก็ดูจะแข็งแรงอยู่แต่ว่าพอมาต้นปี2554เนี่ยมันเริ่มมีอาการเกี่ยวกับปัสสาวะติดขัดบ่อยๆนะครับ ขัดไปบ่อยเริ่มมีอาการอ่อนเพียคือก่อนหน้านั้นก็ไม่มีบ่งบอกมาว่าเราจะเป็นอะไรแล้วก็แข็งแรงพอรู้ตัวว่าสุขภาพไม่ค่อยดีปัสสาวะบ่อยแล้วก็น้อยแต่บ่อยครั้งบางครั้งมันมีเลือดออกมาที่ปัสสาวะพลนออกมาด้วยเราก็เริ่มเอใจเลยเราก็เริ่มเข้าไปหาหมอ ไปปรึกษาหมอแผนปัจจุบันนะครับล้วหลังจากนั้นก็เป็นเวลาสักสองสามเดือนจึงจะรู้ผลก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลสักสองอาทิตย์คุณหมอก็เจาะเลือดของเราไปดูว่า,าที่ต่อมลูกหม,มากเรามีปัญหาอะไรหรือไม่พอหลังจากนั้นพอเจาะเลือดปุ๊บจะพอดตเจอเลยสิบห้ามีนาครับก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลสิบห้มีนา ็ประมาณสองอาทิตย์ก็เจาะเลือดก็ไปเจอเลือดของเราเนี่ยมีค <mee> ่าดัชนีหรือค่า P.S.A นี่สูงมากประมาณร้อยหนึ่งเลยพอเลือดไปตรวจปุ๊บลัาจะดันหมอก็นัดอีกอีกหนึ่งอาทิตย์หมอนัดไปไปคุยกันที่โรงพยาบาลว่าจะทำอย่างไรเขารู้แล้วเราว่าเป็นมะเร็งแต่เขาไม่บอกเราเขากลัวเราจะทุกุแต่เราก็ยังที่เฉยอยู่นะไม่ไม่มีอารมณ์ อะไรไม่กตกใจ<ม>หรือกัอองวลอะไรไ,ได้พดเพราะเราก็ไม่รู้<ห>อยู่เหมือนกันหลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะไปหาหมอผมเดินทางไปไปหัวหินไปพักผ่อนไปอะไรไปหาพี่สาวก็ปรากฏว่าก็ไปเล่าตัวนี้ให้ฟังค้าเลือดเปนสูงแต่ตอนนั้นก็พี่สาวก็ตกใจก็พยายามจะ แต่เขาก็ไม่บอกเราแล้วเราก็ไม่บอกเขาว่าเราเป็นตะเลงนะเพราะอีกหนึ่งอาทิตย์ต่อมาหลังจากกลับจากกระโหินผมก็ก็บอกพี่สาวว่าอีกอีกอาทิตย์หนึ่งผมจะไปปพรากฏว่าพอถึงวันเสาร์เจ็ดวันไปไม่ได้แล้วร่างกายมันเริ่มอ่อนเพลียมันมาเลยครับมันเดินแทบไม่ได้แล้ะผมจะเดินลงไปขับรถไปในไปไม่ได้ต้องนั่งแท็กซี่เรียกแท็กซี่มาผมรู้แล้วว่าถ้าผมขับรถไปรถไม่ได้กลับแน่ต้องจอดอยู่ ปเก็เพื่อนด้วยเลยให้แฟนนั่งไปเป็นเพื่อนด้วยแล้วก็ไปหาหมอที่ตอนเที่ยงโรงพยาบาลที่สิบห้าพอไปถึงประมาณเที่ยงพอมาตักบายสามโมงเนี่ยหมอก็ตรวจหลายคนนะคือทั้งหมอทางเดินปัสสาวะหมอหัวใจหมอประสาทหมอก็ดูหมอก็ดูตรวจหมดเลยเพราะเราเริ่มอ่อนเพลียแล้วปรากฏว่า พอช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงผมไม่มีแรงแล้วเดินไม่ได้เลยต้องนั่งล็อกเข็นแล้วทีนี้เดินไม่ได้เลยหมอก็สั่งแอดมิดวันนั้นเลยนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเดินไม่ได้ปัสสาวะเขาต้องใช้ใช้ถุงใช้ถุงอุจจาระก็ต้องใส่แพมเพิร์ดก็ตกใจแต่ตอนนั้นยังไม่ค่อยเครียดมากเพราะคิดว่ายังไงอยู่ใกล้หมอต้องต้องรอเพราะว่า พยาบาลเขาก็ต้องช่วยดูแลเต็มที่นะเรื่องปัญหาเรื่องปัสสาวะอุจจาระเพราะว่าเขาต้องทั้งอาบน้ำให้ทำความสะอาดให้ทุกอย่างจากร้อยร้อยสองร้อยสามนะเหลือแปดสิบสามแกดสิบสามกิโลไกลด้กันครับเปลี่ยนไปูรูปร่างเปลี่ยนไปเลยลดลงไปมากแล้วเร็วมากเลยคือเราก็คิดว่าเออยไงอยู่ใกล้หมอเนี่ยมันยังปลอดภัยดีกว่าอยู่ที่บ้านครับครับหลังจากนั้น คุณหมอรู้แล้วว่าเราเป็นมะเร็งแต่เขาไม่ได้บอกเราเขาก็เริ่มนำเราไปเอ็กซเรย์นะครับไปทำอันตสซาวไปเอ็กซเรย์แล้วก็ไป MRI MRI ที่ที่โรงพยาบาลข,ข้างนอกข้างนอกเสร็จแล้วรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเขาไปใช้แสง เขาไปไปสแกนกระดูกสันหลังผมก่อนไปสแกนกระดูกสันหลังก่อนวันแรกสแกนกระดูกสันหลังที่วัฒนศดแล้ววันที่สองเอาไปเอ็มอาร์ไอไปเช็คดูเลยว่าไอเชื้อมะเร็งไปถึงไหนบ้างกระจายไปที่ไหนบ้างผมผมไม่สะทกสะท้านอะไรเลยผมเฉยเฉยมันเหมือนกับว่าเออเราพยายามคือผมเคยรู้มาว่า ถ้าคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยต้องมีต้องทำใจให้สบายสบายอย่าไปกังวลไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ผมก็สงสัยตอนนั้นยังไม่รู้นะแต่ผมก็แต่ดูวิธีการรักษาะอะไรเขาแล้วโอ้โหเราสงสัยจะเป็นมะเร็งนะแต่รยังไม่พูดยังไม่ได้บอกกับแฟนด้วยซ้ำไปแต่แฟนก็ไม่กล้าบอกผม<ด>ผมไม่กล้าบอกแฟน<ด><ด>ตามคน<ด><ด>ต่างก็เก็บเง,งี้ยบกันอยู่แค่ว่าดูท่าทีกันหลังจากนั้น คุณหมอนี่แหละว่ามาบอกบอกกับแฟนว่าผมเป็นมะเร็งผมก็ยิ้มสู้แหละตอนนั้นก็ตกใจมากพอหลังจากที่แอดมินไปได้คืนหนึ่งอะแล้วก็คุณหมอเขาก็เรียกออกไปคุยข้างหน้าห้องเขาบอกเขาเคิญญาติเจ้าของไข้ไอ้เราก็คิดว่าฟังคนเดียวเดี๋ยวมันมันจะเบลอเดี๋ยวจะเล่าไม่ถูกนะเรียกลูกสาวออกมาลูกลูกมาช่วยเป็นเพื่อนฟังด้วยเอง มาังแล้วที่สําคัญก็คือมันมันเป็นระยะสุดท้ายอ่ะแฟเราตกใจมากแล้วบาก็ถามว่ามาถึงขั้นสี่ไหมคุณหมอก็พูดแบบรานี้ถ้าจะอยากจะลงไปนอนบอกว่ามันมาไกลเกินสี่มากแล้วไปดูในรายงานบอกรีเวอรเจ็ดถึงสิบเอ็ดระดับเจ็ดถึงสิบเ็ดบกโอ้โหแสดงว่านี่เราก็ เราก็เห็นกัดฟันสู้คิดว่าจะต้องพยายามดูแลให้ดีเท่าที่สุดที่จะทำได้คืออย่างนี้พอรู้แล้วว่าเราเป็นมะเร็งเ,เพื่อนเพื่อนมาก็รู้ว่าเราเป็นมะเร็งไนงะรู้กันเรา <c oughs> <c oughs> เขาก็มาปลอบใจ <c oughs> เขาก็ให้กําลังใจ ให้ทําใจสบายห้ามคิดห้ามอะไรต่างๆทั้งสิ้นเรื่องบ้านเรื่องอะไรเรื่องงานตัดไปให้หมดเลยตอนนั้นยังทํางานตอนนั้นทำงานอยู่ยังมีการสั่งงานยังอะไรอยู่นะเกษียแล้วเสียแล้วแมาทอีกผมเออรี่มาอ๋อผมอรลี่มาก่อนห้าปีแล้วก็มาทํางานกับเพื่อนเพื่อนให้ไปช่วยทํางานต่อแล้วก็ผมพอหลังจากนั้นพอรู้แล้วเนี่ยเออแล้วก็ต่างคนก็บอกว่า ทุกคนก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันทำใจให้สบายๆเพราะโลกเนี้ยมันอยู่กับเราได้แล้วมันก็ต้องไปได้มันอาศัยเราอยู่ถ้าเราทำใจไม่ดีมันก็จะไปกับมันด้วยมันก็จะพาเราไปเพราะฉะนั้นเขาก็ให้กำลังใจเราทุกทุกคนทุกคนมาในมายิ้มยันแจ่มใสกันหบดสนุกสนานเออเขาไม่สร้างความหรือพูดจาอะไรที่ทำให้เราตกอกตกใจหรือสร้างความกลัวขึ้นมา อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคือไม่ท้อถอยเพราะว่าเราก็เคยฟังจากที่คนที่ไปเยี่ยมเราหรือก่อนก่อนหน้าที่เราเคยไปเยี่ยมคนอื่นๆเขาบอกว่าเรื่องกำลังใจนี่สำคัญอย่าทอ้อเราเราอย่าไปกลัวมันเลยผมก็ไม่กลัวครับแต่ว่าจะไม่กลัวซะจริงๆเลยก็ไม่ใช่นะแต่ว่าเราก็ทำใจได้ผมโชคดียอยู่อย่างคือมันไม่ปวดมันไม่ปวดที่ตรงบริเวณที่เกิดเหตุ นะฮะตรงที่ตรงตอมลูกหมากนะัมันปดวดแล้วก็มันไม่ปิดทาลายที่อื่นแต่ว่ามันก็ปวดหลังหน่อยๆเพราะมันไปทําลายกระดูกสันหลังผมนี่ช่วงนี้ไปก็ไม่รู้สึกตัวนั่นไปนหมดเลยปลายเท้าก็ดิกอะไรไม่ได้เลยลุกขึ้นนั่งก็ลุกเองไม่ได้จทําอะไรไม่ได้สภาพแบบนั้นแปดเดือนเป็นอัมพาตอะ,อะว่าง่ายๆเธอมันทําลายเราอ่ะม,มันถือว่าหมอแทงว่าเป็นอัมพาตด้วยเป็นมะเร็งด้วย คืออย่างนี้ครับขั้นตอนเนี่ยหมอพอรู้เราสุขภาพไม่ดีแล้วคือมันเกินเกินขึ้นกอะไรระยะสุดท้ายแล้วใช่เกินสีามากแล้วรุ่งขึ้นหมอมาพอใา้แสงเสร็จอะไรเสร็จนะใช้แสงเสร็จทำเร็ม่าช่ไอเอ็มอาร์ไอแล้วก็ไปสแกนกระดูกหลังเสร็จรุ่งขึ้นอีกวันคุณหมอพาผมไปตัดลูกอัณฑะออกเลย บนข้าง,งสองข้างนะมันมีสองข้างนะตัดออกมาเลยคุณหมอบอกว่าต้องรีบตัดเพราะว่ารีบตัดเส้นทางลําเลียงอาหารไปให้เชื้อตัวนี้ครับตัดออกเลยจนกระทั่งเจ็ดวันพอตัดเสร็จเจ็ดวันแผลแห้งหายดีคุณหมอก็ส่งไปทําใช้แสงสิบครั้งคือวันที่ยี่บห้ามีนาถึงสามสิบมีนาก่อนไปนี่ก็พูดกับเจ้าของคล้ายก่อนว่า ให้เซ็นรับทราบว่าจะมีการฉายแสงนี่นะต้องรับทราบว่าถ้ามีใไรเกิดขึ้นจะเป็นว่าแพ้หรือว่าพื้นหรือว่าผมลวกหรืออะไรอะไรก็ต้องนั่นไปต้องรองรับสภาพต้องยอมรับสภาพจากวันที่ยี่ห้ามีนาถึงสามสิบมีนากนแล้วก็จะหยุดพักสองวันไปเริ่มต้นวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเมษาแต่ขอดูก่อนห้าครั้งก่อนแล้วก็จะดูประวัติว่าเป็นไงและถ้าเผื่อแพ้ ทำได้อีกไหมห้าครั้งไหมปรากฏว่าผ่านตลอดหลังจากฉายแสงเสร็จนะครับแล้วไปตรวจที่โรงพยาบาลมาเลงว่าเราไม่มีอาการแพ้ไม่มีอะไรคุณหมอก็สั่งให้กลับบ้านกลับกลับมาอยู่ที่โรงพยาบาลเดิมหลังจากอยู่ที่โรงพยาบาลเดิมกเจ็ดวันคุณหมอก็จะให้กลับบ้านรนะักษาตัวต่อที่บ้านเพราะยามาเลงไม่มีแล้วลโรควัใจัก็สุขภาพก็ดีขึ้น<ม>อะไรก็ดีขึ้นแล้ว แต่มะเร็งเนี่ยยังอยู่ยังไม่รู้ว่าอยู่อยู่ที่ค่าอะไรตอนนั้นยังไม่รู้เลยสามสิบเ,เอ็ดตอนนั้นสามสิบเอ็ดนั้นหลังจากมาอยู่ที่บ้านสามเดือนแล้วถึงไปเช็คถึงจะรู้ค่าเรายังอยู่ที่สามสิบเอ็ดจักรร้อยพอหลังจากที่คุณหมอมไม่ให้ไม่ต้องไปฉายแสงแล้วเนี่ยผมก็เริ่มตัดสินใจแล้วเริ่มมามองดูแล้วว่า อะไรที่ควรจะทานอะไรที่ควรไม่ทานเสริมเข้ามาผมก็บอกว่าพี่ขออาหารเสริมได้ไหมที่เป็นเนี่ยที่พี่สิริวันเข้ามาเนี่ยบอกเป็นดร,รพิเชษเป็นวิทยาจิตราวิทยาจิตตาเด็เป็นผู้คิดคน้นเราทำวิจัยคือทำมาเป็นสิบสิบปีแล้วทำตัวนี้ขึ้นมา พี่ก็โทรติดต่อกับพี่สวีวรรณให้เอายาตัวนั้นไออาหารเสริมนี่มาให้ลองทานก่อนจะกลับมาบ้านเจ็ดวันก็เริ่มทานที่โรงพยาบาลเลยมีทั้งบางคุดมีทั้งยามเม็ดเป็นแยาแับซูลเอยเอาตัวนี้ดีกว่าเพราะแล้อีอย่างน้อยท่านด็อกเตอร์เป็นดีกรีการันตีเราอยู่แล้วผมตัดสินใจตอนนั้นเลยนะผมทานแต่เพราะเจ็ดอยู่เลยเอาลองดูต้องทานเลยเพราะว่าเราจะไปมุ่งอย่างอื่นได้หลายตัวก็ไม่ได้แล้วก็ ทานตัวเนี้ยเริ่มตั้งแต่วันนั้นคือเราเราจะรู้สึกได้เพราะว่าตอนมาอยู่ที่บ้านใหม่ๆเนี่ยการเคลื่อนตัวของเราจากท่าน,นอนจะลุกขึ้นนั่งนี่ก็ยังทำไม่ได้เท้าก็กระดิกได,ด้นิดๆนิดๆนิดแค่นี้แค่นี้แค่นี้นอาเดีวพอทานไปได้สักสองอาทิตย์อะผมลุกขึ้นมานั่งได้ ลุกขึ้นมานั่งก็เลยเป็นกำลังใจลุกขึ้นมานั่งแล้วก็แต่ตอนแรกการทรงตัวยังไม่ดีนะก็ต้องอาศัยหมอนหมอนพิงหมอนพิงหมอนีแรงพยุงลุกขึ้นมานั่งโดยตัวเองได้หลังจากนั้นกำลังใจมันก็มาละเริ่มมีกำลังใจเริ่มค่อยๆนวดขยับเท้าเองได้เริ่มมากขึ้นเลื่อยขึ้นเลื่อยขึ้นเลื่อยขึ้น ตกลงทำประมาณสักสองสามเดือนนะสามเดือนก็ลุกขึ้นมานั่งห้อยขายอย่างนี้ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยห้อยห้อยขายอย่างเดียวนะแต่ยังกระดิกไม่ค่อยได้กระดิกก็วควบทุมไม่ได้เพราะพอยกขึ้นไปปุ๊บพอกลับลงมาปุ๊บมันจะไปกระแทกบ <c oughs> างอย่างขับไม่ได้ครับก็ยังทานตัวนี้อยู่อย่างต่อนเนื่องมังน้ำ <force> มังคุดอะไรก็ยังทานอยู่ไม่ทิ้งเลยนะสามเดือนเนี่ยเสร็จแล้วผมก็กลับไปหาหมอ ไปเช็คค่าเลือด18.6อย่างคราวนี้3 3เดือนออกจากโรงพยาบาลมาหรือ31จากจากร้อยแต่ก่อนหน้านั้นเราไม่ได้เช็คนะเสียดายตรงนี้ตอนที่ออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆเราไม่ได้เช็คคือตอนตอนฉายแสงก็คงจะไม่ค่าไม่หมดนะค่าค่าเป็นบกเรลองดูบ้างแล้วหลังจากนั้นอีก2เดือนจาก3เดือนเราเช็คเลือด31อีก2เดือน ผมก็ยังทานอาหารพวกอ,อาหารเสริมรบิมร้อยนี่อยู่ไปเช็คมันลดลงมาเหลือหน <18. 6 S 1> ึ่งจุดแปดอะสิบแปดจุดหกอันสิบแปดจุดหกอ๋อสิบแปดจุดหกลเอลอมาหนึ่งจุดแปดสองเนี่เห็นไหมแล้วมาจุดเจ็ดห้าแล้วขึ้นจุดเจ็ดหกแล้วมันก็สวิงขึง้นสวิงลงสองเดือนสามเดือนขึ้นอย่างเงี้ยอยู่นี่ฮะคือมันต่ำกว่ามาตรฐานที่คุณหมอได้กำหนดไว้ว่าคือค่าของมันคือค่าสี่ ไม่เกิน4เราก็สบายใจแต่ยังก็ยังไม่ค่อยสบายใจตรงอยากให้มันลดลงมาเลยลอศูนย์เลยแล้วครั้งสุดท้ายเมื่อต้นเดือนเนี้ยต้นเดือนกุมภาห้าหกเออห้าหกาหก,ก็เหลือหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งก่อนหน้าหนึ่งหนึ่งสามเดือนนั้หนึ่งจุดสี่เก้านะเฮ็นใชไหมมันจะสวิงยิ้นไป เพราะเราไม่มีวินัยอยากจะให้มันอยู่รักษาแต่คิดว่าตอนนี้เรารักษาอยู่ได้แล้ะส่งมันอยู่แต่จะมีปัญหาเรื่องกระดูกสลังกระดูกสลังกระดูกส,สลังที่มันถูกทําลายแล้วไปกดทับเส้นประสาทในการเดินของเราก็คุณหมอดออรวิเชษก็ให้ให้อาหารเสริมมาทานเป็นกระสุนครับโดยปรับจากกินสองเม็ดเป็นสามเม็ด หลังจากนั้นเมื่อวันที่22กุมภาที่ผ่านมาเนี่ยว่าส่สัหวันเนี่ยผมก็ไปหาคุณหมอให้คุณหมอเอ็กซเรย์ ray, กระดูกสันหลังว่าเป็นอย่างไรก็เป็นข่าวดีว่าตอนนี้กระดูกของเราวันสมบูรณ์ครับใค,ค้คำว่าสมบูรณ์คำว่าสมบูรณ์นะแต่แกไม่ได้บอกร0อยเปอร์เซ็นอะไรเงี้ยแต่สมบูรณ์เราสามารถที่จะปฏิบัติตัวเหมือนกับคนทั่วๆไปได้ครับ เพราะก่อนหน้านั้นสามเดือนถอยหลังไปก็เอ็กซเรย์เหมือนกันกระดูสนหลังคุณหมอบอกว่ามันยังทรงๆอยู่นะมันไม่ค่อยได้พัฒนาขึ้นเท่าไหร่หลังจากนั้นอีกสามเดือนสมบูรณ์แล้วลูกกำลังจะรับริญญาด้วยใช่ <c oughs> สุดๆเลยช่วงนั้นไอ้เสียใจก็เสียใจดีใจก็ดีใจเสียใจก็คือไม่ได้ไป,ไปกับลูกไปไม่ได้ไปกับลูกนะครับไปรับไปเห็นหรือไปถ่ายรูปอะไรที่ ที่ทมาไ<ป>่รจากที่เดินไม่ได้นะฮะลุกนั่งไม่ได้ก็ลุกนั่งได้ขยับขาได้มาเดินใช้บ็อกเกอร์เดินได้ใช่ครับแล้วตอนนี้ก็มาใช้ขาเดียว,ดยวได้และบางครั้งก็เดินสักสิบเก้ายี่สิเนี่ยไม่ต้องใช้นี่ก็ได้แต่ผมก็จะไม่ประมาทครับ คือมันเหมือนกับว่าไอ้ร่างกายของเราเนี่ยมันโดนเชื้อมะเะ็งเนี่ยทำลายใช่ไหมแล้วส่วนหนึ่งคืออาหารที่อาหารเสริมที่เราทานเข้าไปนี่แหละที่ไปไปสร้างตัวน้นเพิ่มไปลดตรงนี้ลงไปไปสร้างความสมดุลในร่าง,างกายขอ,าของเราให้มันอยู่ในสภาพเหมือนคนปกติทั่วๆไปเนี่ยอาหารเสริมบิมนี่แหละที่ช่วยเรา คือจริงๆแล้วผมต้องถือว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ผ่านวิกฤตที่ผมยืนอยู่ปากเขวนะครับถ้าพลาดก็ลงเลยลงเหวเลยลงไม่ได้แต่ผมผ่านตรงนั้นมาแล้วใช่ไหมผ่านวิกฤตอันนั้นที่ให้ผมมาต่อสู้เพราะเพราะกำลังใจนี่สำคัญคนรอบข้างครอบครัวเพื่อนฝูงนะแล้วก็ มันไม่ใช่อย่างเดียวกําลังใจอย่างเดียวหรอกมันก็ต้องมีส่วนอื่นมาประกอบโดยเฉพาะส่วนไหนที่ร่างกายเราขาดตกบกพร่องไปมังก็ต้องเอามาเสริมเนี่ยตัวน,นี้สําคัญอา่อาที่ทานด้วยแล้วที่ผมทานประจําอยู่ก็คือบีมร้อยนี่แหละซึ่งซึ่ง,ง,งนิคเมตตาที่ท่านดูแลสนใจเราห่วงใยเราแล้วก็จงกระทั่งกลับมาสภาพไปเกือบเหมือนเดิมร้อยเปอรเซ็นต์ภูมใจมาก สุดยอดเลยครับ <Yeah. S 1> อันนี้ผมลืมไม่ได้พระคุณของท่านนะครับโดยเฉพาะบริษัทเอเชียไลท์ซึ่งนําโดยท่านดรพิเชษวิรจิตรานี่นะพร้อมทีมคณะนะที่ได้ดูแลไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวหรอกก็คงจะมีคนอื่นๆด้วยที่ประสมถือว่าเป็นข้อก,กรรมก็ได้อย่างผมนี่แหละแล้วก็ท่านก็ดูแลให้เราจนกระทั่ง ได้ทานอาหารเสริมอะไรต่างๆของท่านมาเนี่ยให้ผมมาอยู่ในสภาพอย่างนี้ได้จากที่เป็นศูนย์นะจากศูนย์เดินไม่ได้อะไรไม่ได้กระดูกระเรียกไม่ได้เลยจนกระทั่งมานั่งคุยกับพวกเรานี่ได้แล้วก็เดินได้อีกสักพักหนึ่งผมว่าผมคงจะต้องทิ้งไอ้ตัวนี้แหละที่สําคัญก็คือให้บ้านซึ่งเขาดูแลผมอย่างดีหาที่ติไม่ได้เลยไม่ว่าเรื่องจะหารการกินเรื่องส่วนตัว สมัยก่อนที่เดินไม่ได้เนี่ยเข้ามาเช็ดอือเช็ดไลยเปลี่ยนแคมพเพอร์ให้เราหมดบนเตียงเนี่ยตลอดเวลาเลยไม่ขาด,ขาดตกบกพร่องต้องถือว่ายอมแล้วเขาเป็นคู่หูพมที่คุณสุเทพอาการดีขึ้นเพราะไม่เล่นขาว t ี1ในร่างกายเพิ่มขึ้นและ t ี1 7ก็เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว,ตวเช่นกันจากการใช้แคปซูล เม็ดเลืดขาวทั้งสองชนิดเพิ่มความสามารถในการจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ทั่วร่างกายเพราะเม็ดเลืดขาวมีอยู่ทั่วบริเวณในร่างกายดังนั้นแม้ว่าอาการมะเร็งจะอยู่ที่ใดก็ตามผลการใช้แคปซูลก็จะได้ผลเช่นกันในกรณีของคุณสุเทพ TSH หนึที่เพิ่มขึ้นหลังอินเทอร์ฟอรอนแกมมาที่ช่วยในการเพิ่มมวลกระดูกด้วย